ในเรื่องของโมเดลธุรกิจ อะไรมีจำกัดท่านในโลกนี้ ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะตัวของเก๋เองเนี่ยมีโอกาสได้เข้าใจเรื่องนี้แล้วเกิดการคือเขาเรียกต้องบอกว่า breakthrough คือทะลุวิธีคิดออกไปเลย ฟังดีๆนะถ้าสมมติว่า วันนี้มีคนบอกว่าหนูสามารถรับเงินได้นะรับเงินได้วันละ1ล้านบาทติดต่อกันมีเงื่อนไขคือติดต่อกัน30วัน นี่เงื่อนไขแรกนะกับเงื่อนไขที่2นะเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าจะได้รับเงินวันละ1บาท1บาทนะแต่คูณ2ทุกวัน เป็นเวลา30วัน ในโลกของเอยมองตัวเลข2ตัวเลขนี้ คิดว่าเราอยากเลือกด้านไหนคะ วันละ1ล้าน30วัน กับตัวเลข1บาทคูณ2ทุกวัน ในเวลา30วัน แน่นอนน่ะพอคนพูดถึงคือตัวนี้ปุ๊บถ้าเป็นมุมของเราอะดิจิตหรือจำนวนน่ะ1ล้านเลยนะ คือยังไม่รู้จะหายได้หรือเปล่าในโลกนอกเลยถ้าคำนำเสนออย่างนี้กับ1บาทโหมันเทียบกันไม่ได้เลย แต่เชื่อไหมในพลังของการทวีคูณน่ะที่มันคูณ2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็น16ผ่านไป2สัปดาห์14วันนะ14วัน14วันเท่ากับเรารับไปเท่าไหร่ละ14ล้าน ถูกไหม14วันรับไป14ล้านแต่เชื่อไหมว่าตัวคูณ2เราเพิ่งได้รับ 16,384 เพิ่งได้แค่นี้เองนะ แล้วพอมันถึงตรงนี้หลายคนก็คือทิ้งแล้วไม่เอามันชัดเจนอะ14ล้านมันได้ชัวร์แล้วใช่ไหม แต่เชื่อไหมว่าพลังของการทวีค่าที่มันคือเติบโตแบบ dynamic จากการคูณ2พอผ่านไปนะในช่วงเวลาสักวันที่21นะต้องบอกว่าการรับเงินแบบทวีค่าเพิ่งมา2ล้านเองนะ วันที่21แต่ฝั่งวันละ1ล้านเนี่ยขึ้นมาเท่าไหร่คะ21ล้านไปแล้วถูกไหม แต่พอครบวันที่30ครบวันที่30ฝั่ง1ล้านได้รับเท่าไหร่30ล้าน น่าตื่นเต้นใช่ไหม แต่ในขณะที่ฝั่งของด้านที่คูณแบบทวีค่าคูณ2ขึ้นมาตลอดฝั่งนั้นรับถึง1,000 กว่าล้าน 1,000 กว่าล้านในนักการคูณ2วันนั้นนะยังไม่ได้บวก total ทั้งหมดที่รวมมาแล้วมากกว่า 2,000 ล้าน เป็นยังไงครับตัวเลข2ด้านนี้ ฉะนั้นคนจำนวนมากค่ะเวลาเราพูดถึงการที่เราแสวงหาผลลัพธ์เรามักจะมองคือเขาเรียก digit คือจำนวนแต่เราไม่ได้มองจำนวนคือ factor หรือตัวที่มันเป็นตัวแปรที่จะทำให้เราสามารถคือสร้างผลของการทวีค่าได้เราเลยคือให้พลังส่วนใหญ่ไปกับคือมุมมอง ของการที่เราให้พลังกับตัวเลขหรือแค่มูลค่า digit จำนวนเงิน แต่รูปแบบของการสร้างเงินเนี่ยเราลืมไปเลย เราลืมไปเลยฉะนั้นย้อนกลับมาค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะตัวของเก๋เองเนี่ยมีโอกาสได้เข้าใจเรื่องนี้แล้วเกิดการคือเขาเรียกต้องบอกว่า breakthrough คือทะลุวิธีคิดออกไปเลยเพราะสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยที่บ้านเป็นข้าราชการ แล้วก็ที่บ้านมีร้านค้าขายเหมือนกับร้านขายของชำปลีกย่อยฉะนั้นมุมมองของเราของการสร้างรายได้เราจะเข้าใจอยู่แค่ว่าอ่ะเอาเวลาไป30วัน ได้เงินเดือน กับคือขายของแล้วได้รับส่วนต่าง เราจะเข้าใจแค่นี้ถ้าอยากได้มูลค่าเพิ่มก็ต้องขายมากขึ้นอย่างน้อยก็ได้มากกว่าคือ30วันแล้วรับเงินเดือน ก็ยอมให้ตัวเองเนี่ยคือไปเป็นเซลล์ เพื่อจะสร้างมูลค่าที่มันจะคือเขาเรียกได้ผลลัพธ์มหาศาล แต่พอหลังจากที่มีโอกาสได้เข้าใจว่าวันนี้ตัวเลขในโลกนี้มันมีหลักการคำว่า leverage power เข้ามา แล้วคำว่า leverage power เนี่ยเราจะสามารถคือสร้างการขยายแบบมีตัวเลขแบบ dynamic ได้ยังไงมันเลยกลับมาที่ในเรื่องของโมเดลธุรกิจ เพราะว่าถ้าวันนี้ค่ะเราจะเดินทางไปในอนาคต เรายังคงใช้สิ่งที่มีจำกัดไปแลกเงิน อะไรมีจำกัดคะในโลกนี้ เวลา ถูกไหมคะสุขภาพ แล้วเอาสิ่งนี้ทุ่มเทเพื่อจะได้ตัวแปรในการสร้างความสุขหรือตัวแปรในการสร้างมาตรฐานชีวิตก็คือเงิน นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะมีเวลาจ่ายลงไปได้ ถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถที่จะทำไมคะมีแรงที่จะทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิผลของตัวแปรหรือตัวกลางในการมีชีวิตได้ แสดงว่ามาตรฐานชีวิตเรามีโอกาสหายไปเมื่อจริงไหม แต่วันนี้ค่ะสิ่งที่เกดค้นพบก็คือว่าคุณต้องการ business model ที่คุณสามารถทำไมคะ ใช้ระบบการจัดการสร้างกลุ่มโปรซูมเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคที่เขาสนใจด้านสุขภาพอยู่แล้ว นะคะสนใจการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่แล้วให้สามารถเป็นเจ้าของอ่ะเป็นเจ้าของในการที่จะดูแลตัวเองผ่านระบบการจัดการบริษัท Unicity หรือระบบการจัดการในการสร้าง Personal Franchise The System ที่จะสามารถทำให้ทุกคนนะคะเข้าถึงการมีสุขภาพที่ดีและสามารถเป็นเจ้าของ Personal Franchise ขยายแบบจำนวนตัวเลขแบบ Dynamic ไม่มีจำกัด